ผมดูเป็นทิศทางนะ ผมยังดูเป็นทิศทางให้นะครับปตทนะในภาพระยะยาวไปตัดสินใจเอาเองนะถามว่าจะขึ้นถึงสี่สิบสองบาทไหมปตทนะครับในภาพระยะยาวในกราฟมันยังคงมีทิศทางเป็นเทรนขาลงนะมีแนวต้านอยู่ที่สี่สิบสี่บาทสามสิบสตางค์ภาพระยะยาวนะครับ ภาพระยะสั้นภาพระยะกลางในกราฟ week มีทิศทางเป็นเทรนขาลงเช่นกันครับ สี่ สี่ สี่สิบสาม สองห้า สี่สิบสาม สองห้า ภาพระยะกลางในกราฟ week ก็มีทิศทางเป็นเทรนขาลงเช่นกันครับมีแนวต้านอยู่ที่ high เดิมครับประมาณสี่สิบสามบาท ส่วนภาพระยะสั้นในกราฟ day ปตทมีทิศทางเป็นเทรนขาขึ้นนะครับตั้งแต่ทะลุช่วงสามสิบเก้าบาทหกสิบตังค์ขึ้นไปได้ถามว่าจะ มีโอกาสขึ้นไปถึงสี่สิบสองบาทไหมก็มีโอกาสนะครับถ้าเกิดว่ายังไม่หลุดแนวรับเดิมแนวรับแนวรับปตทภาพ day อยู่ที่ประมาณสามสิบแปดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ ถ้าเกิดว่าปตทไม่หลุดสามสิบแปดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ยืนอยู่ก็มีโอกาสขึ้นไปทดสอบสี่สิบสองบาทนะครับซึ่งมีแนวต้าน แนวต้านในภาพระยะยาวอยู่ที่สี่สิบสี่บาทเพราะฉะนั้นปตทก็มีเป้าอยู่ที่สี่สิบสี่บาทแหละ